สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง รอบนี้เป็นรอบแรกเด้อพี่น้องรอบนี้เป็นรอบแรกเนาะ ต่อจากมื้อเช้านี้เนาะพี่น้อง พวกเฮาชาวบ้านตั้งหลังก็ดีใจเนาะพี่น้องดีใจสามัคคีกันในการเทพื้นเนาะพี่น้องเทคอนกรีตบ้านเพราะว่า เฮาสิมีทางดีๆเที่ยวเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันในการเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเมื่อยแต่ก็สู้พี่น้อง ทุกคนก็ดีใจพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันมาเฮ็ดเวียก ต่อจากรอบเช้าเนาะมื้อเช้านี้ได้ส่ำนี้แหล้วพี่น้อง แห้งแน่แล้วบ่เด้ บ่ทันได้แข็งปานใดพี่น้อง
ท่านครับอันนี้ได้เลย
รอบนี้เป็นรอบแรกเพิ่น เทต่อเนาะ เพิ่นอันนี้เทหนาแน่เด้อพี่น้องเทหนาแน่เพราะว่า เพื่อให้ทางมันทางเฮามันบ่ให้มันดีนะพี่น้องบ่ให้มันแตก
ไปนาบ่ได้เนี่ย ไปนะขัวเนาะ
รอบแรกเพิ่นกอยปูนสองกองเนาะพี่น้องแต่ว่ากองบักใหญ่ๆนึงเนาะ อยู่กองข้างนั้นกองนึงพี่น้องแล้วก็อยู่ นี่อีกก็กองนึงเนาะพี่น้องความว่ากองใหญ่เนาะ ซอยกันพี่น้อง เพิ่นเปิดน้ำใส่ไว้ด้วยน้ำก็ค่อยๆ ปิดถนนเลยพี่น้องปิดบ้าน ปิดถนนทางบ้านเฮ็ดคอนกรีตอ้ามีรถไถมาพี่น้องเพิ่นสิไปทางใดเด้ โอ้รถไถเพิ่นมาพี่น้องสงสัยเพิ่นสิอ้อมไปทางนั้น อ้อมไปพู้น ออกพู้น ออกพู้นแล้วพี่น้อง
เออไม่ตอกเด้อเก็บออกน้ำเด้อพี่น้องเด้อหัวหน้าเพิ่นบอกไว้หั่น นี่ไม่ แต่ว่าเจ้าเป็นคนหลอก แต่ว่าเจ้าเป็นคนหลอก
นี่แหละพี่น้องความหนาความบานในการเทคอนกรีตของเรา ผู้มัดก็มัดเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็มัดลวด ทีมงานมัด
หักปลายมันลงลูก หักปลายมันลงนะเว้ย หักปลายก่อนลงมา เนาะ มันก็ตีอยากออกได้นี่ อืม
เออ เอาเนาะ
เดี๋ยวงับลงไอ้เด้อฮะ
สบายดีพี่น้องเอ่อชาว
แปลกมือใหม่เบิด
ตลาดของเฮาเนาะ
มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
เป็นนี้เนาะเฮาก็ ออกไปงานเนาะร่วมเนาะ อ่า พอแล้วก็สิพ่อก็แม่นต้องเฮา ก็ได้ที่ก็จีบเนาะอยู่ในวัดนี้ จังกันมาเฮาก็จะขอเสนอแล้วก็ประกาศอ่าถึงพี่ถึงน้องเนาะเกี่ยวกับกันใหม่ของเฮาเนาะ มีสุขทั่วไรเอามาแล้วก็เป็นแม่เสนอเนาะ เพื่อว่าเฮาสิจดแรกว่าครอบครัวไรไรแน่ครอบครัวไรบ่ทันได้เนาะ
หิวน้ำพี่น้อง
ท่านถามว่าครอบครัวบ่ทันได้บ่ทันได้นี่ก็ให้ไป เอามาได้เนาะพอมันจะได้บดอะไรนี่ ไม่เนาะเพื่อยังอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่ ที่ว่าบ่ทันได้ลงมาบ่เนาะ ท่านว่าบ่ทันได้ลงมาแล้วก็แม่นก็ง่ายเนาะบ่ได้ไปเอาเนาะ เอามาไว้เนาะเพราะว่า พวกสารก็สารไปเลยได้นี่เนาะ ไม่ก็ไม่ทำให้เนาะ ก็ซ้ำที่นี่ยังไงยังเมืองบ้านเมืองนี้เออ เอาใจใส่น้ำกันเนาะแต่ละครอบครัวเนาะต้อง พากันร่วมมาเออต้องร่วมสมานสามัคคีพร้อมเพรียงกัน
มาร่วมกันเนาะพี่น้องมาร่วมกันเพื่อที่สิ อ่าสมกองที่สองเนาะพี่น้องกองที่หนึ่งก็บ่ทันได้แล้วซ้ำแต่ว่าก็สิ อ่าสมกองที่สองพี่น้องเพิ่นก็เริ่มสมกองที่สอง จากการที่พวกเราเนาะพี่น้องชาวบ้านต่างๆร่วมแรงร่วมใจกันเนาะ เก็บเงินพี่น้องปีนี้เป็นปีทำอิฐเลยที่เราตั้งใจที่สิแปลงทางบ้านเนาะ เพราะว่าปีที่แล้วพี่น้องปีที่แล้วเราก็เก็บเงินคือกัน ปีที่แล้วเราอ่าซื้อดินมาถมทางเนาะพี่น้องแต่ว่าการที่เราซื้อดินถมทางมันก็มันล่มคือเก่าพี่น้อง เวลาฝนตกมาแล้วก็ทางมันเละ ทางมันเละแล้วก็มันก็ล่มคือกันมาบัดนี้ก็เลยเว้ากันใหม่เนาะคนในบ้านเนาะพี่น้อง เว้ากันใหม่ว่าเออคันเอาทางคอนกรีตหั้นมันสิดีกว่าพี่น้องมันสิทนมันสิได้หลายปีกว่านะพี่น้อง มันสิแล้วเลยนะถ้าเราซื้อดินมาถมเราสิได้ถมทุกปีทุกปีเนาะก็เลยแบบ ตัดสินใจว่าเออเอาทางคอนกรีตซะพี่น้อง คอยเฮ็ดไปเนาะมันอาจสิแบบ งบเฮามันอาจสิบ่แล้วในปีนี้เนาะพี่น้องเพราะว่างบก็บ่หลายงบมีแต่ อ่าซาวล้านกีบเนาะงบซาวล้านถ้าเป็นเงินไทยก็สิประมาณสี่หมื่นบาทพี่น้อง แต่ว่าก็มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เพิ่นก็ สมทบทุนมาอยู่พี่น้องแต่ก็เฮาก็เฮ็ดตามงบหั้นแหละพี่น้องงบฮอดไสก็ได้ส่ำหั้นเนาะ ปีนี้อาจสิบ่แล้วปีหน้าก็อ่า เริ่มใหม่พี่น้องต่อใหม่ถ้าเบิ่งก่อนว่าปีนี้เฮาสิได้ หลายส่ำใดพี่น้องป้าส่ำเอาบุญ บ้านเฮาต้องช่วยกันพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเองเนาะถ้าเฮาบ่พัฒนาบ้านเมืองเฮาเองมันก็ บ่มีไผมาพัฒนาให้เฮาเนาะพี่น้องเฮาเป็นผู้อยู่เฮาต้องเป็นผู้พัฒนาเนาะ
ย่างซื่อๆยังเสะแล้วพี่เอ้ย
ยังบ่ใส่เกิบเฮ้ย
แต่ว่าแรงงานบ้านเฮามันก็บ่หลายเนาะพี่น้อง หมู่บ้านมีประมาณสี่สิบกว่าห้าสิบหลังคาเรือนก็จริงแต่ว่า ผู้ชายก็มีบ่หลายเนาะบางครอบครัวก็ ผู้ชายก็ยังน้อยพี่น้อง ส่วนหลายก็มีผู้หญิงคือครอบครัวปีใหม่ก็มีแต่ผู้หญิง
บ่วิดวัดแล้วเนาะ คันวิดวัดนี่เออคะแนนว่านี่สิบ่พอจ้ะสิฮอดบ่ดีว่าจ้ะ
อันแล้วจังวะ คันวิทย์ยังใครแน่เนาะ
เออวิดวัดเดี๋ยวก็แน่ เขาก็ชีวิตขาด วิดขาดกันวัด
<laughs>
เขาก็ชีวิตขาดมันต้องได้ยึดมันต้องได้ทางไง ขาดวิดแต่เนี่ย ยังยังทางนั้นนึงว่า
<laughs>
จานสอนที่ใจนี่แต่ว่าทุกคน สอนที่ใจด้วย
<laughs>
มากันนั่ง หินมาใส่ หินมาใส่
เมื่อไหร่ค่อยเปิดตัวนั้นได้อยู่ โหตัวนั้นเดี๋ยวเขาไปหิว ตัวนี้เขาปิด เป็นขา
เนาะเอาไปที่ต่อ
เป้
จังว่าขอไปใช้ท่านที่ใดที่ว่ายังบ่ทันเอาลงเอาลงมาแล้วก็ที่นี้หัวหน้าเอ่อ บุญโลกเป็นเนาะว่าจะเชื่อไป เอามา เนาะทางไหนเรื่องใดบ่ทันเอามา เอามาเนาะคันว่าแล้วแล้วก็ได้ มาบอกเพิ่นตามระยะมันไป เพื่อว่าจะมีความเหมาะสมมันว่าไม่ต้องชุดนี้ชุดอยู่ตั้งนี้ตั้งนี้มันเบิดแล้วเนาะแล้วเขาก็สิได้ทุกกันไหมนิดว่าจังซั่นเออจังซั่นเลยอันสภาพที่ว่าเวียกงานของพวกเรานะเขาก็ต้องได้เรื่องไปเนาะถ้าว่าเออครอบครัวยังอยู่ห้าหกเจ็ดครอบครัวเขาก็ต้องได้โต๊ะกันไปไหมอีกเออเพื่อว่าเพิ่มเข้ามาอีกเนาะ บ่แม่นว่าสิมีแต่รอบเดียวแล้วพี่น้องเอ้ยเออสองสามรอบไปแล้วว่าจังซั่นจนกว่ามัน สิเบิดอันนั้น อันนั้นดิน ดินที่ดินเฮาหรือว่าแม่เจ้าเฮาสิแล้วว่าจังซั่นเฮาต้องสิหยุดก่อน เนาะจังซั่นจึงว่าขอบอกกล่าวกล่าวเตือนมันยังมีน้องเฮาเบิดทุกคนเข้าใจกันเอ่อและขอขอบใจ
แห่หลายโพดพูด เสียไปอีก
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องมื้อตอนนี้ ตอนแรกเฮากอยสองกองแล้วพี่น้องแต่ว่ามันเป็นสองกองที่กองใหญ่ มื้อนี้เฮ็ดเวียกแบบเบิดมื้ออีดีพี่น้องตั้งแต่เช้าจนฮอด แลงเนาะพักเที่ยงก็พักแป๊บเดียวพี่น้องพักชั่วโมงปลายหนึ่งเนาะตอนพักเที่ยง หนึ่งมื้อในการเทพื้นเนาะก็ได้นี่แหละพี่น้องหลายเติบ
เบิดบ่มันเบิดเนาะ
เบิดรถสุดท้ายถ่ายสุด
เบิดสุดท้าย กวาดเอาให้เบิดมัน
โจ๊กเขาแล้วอันนี้
อืม
พี่น้องแล้วแหละ โอ้
เปิดอยู่แต่ว่าได้ว่าปิดแต่ว่า
มื้อนี้คือสิได้จบการ
คอยเปิดตัวนั้นไว้เดี๋ยวเต็มผู้อยู่
เทพื้นไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องโอ้เมื่อยแฮงอีหลีเมื่อย
โอ้ได้เออ
เฮาเป็นผู้หญิงแต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดซอยเพิ่นเนาะพี่น้องถ้าว่าสิท่าให้แต่ผู้ชายเฮ็ดก็ มันเมื่อยเกินพี่น้องแล้วก็ผู้ชายบ้านเฮามันก็บ่หลายปานใด เฮ็ดซอยกันพี่น้องอิหยังที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดซอยกันเนาะค่ะมัน ถ้าเห็นผลสำเร็จที่สิมาในอนาคตอันไวๆนี้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เทได้
นี่มาไผก็อยากกูบัด
ประมาณนี้เนาะ
โอ้ยว่าเถอะ
เดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ ได้อยู่ดอกพี่น้องความยาวประมาณยี่สิบเมตรเนาะที่เฮาเท ต้องพี่น้อง บ้านต่างหลัง นี่พี่น้องเมื่อเช้านี้เพิ่นเริ่มเทตั้งแต่บ่อนนี้ เริ่มเทตั้งแต่บ่อนนี้พี่น้อง จนฮอดนั่นเนาะ ห้อยตีนเด็กน้อยเหยียบ ห้อยตีนผู้ใดได้เหยียบพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง
มาเจ้าตัวหนึ่งเขาก็พอมาเจ้าเก็บ
แล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะ
มามาห้วยก่อน ตัวก็หก
สู่ซอยกันพี่น้องเพื่อ อนาคต ข้างหน้าเนาะคนผู้คนสิได้เที่ยวสบายเนาะพี่น้องคนในบ้านเฮา หรือว่าบ้านอื่นที่เพิ่นมาเที่ยวเพิ่นก็สิได้อ่าเที่ยวสะดวกสบายพี่น้อง เฮาก็เริ่มเทแต่วัดเนาะเริ่มเทแต่วัดเมื่อบ้าน พุ่นแหละพี่น้องเริ่มเทเข้าไปในบ้านเลยหนทางยังอีก ยาวไกลพี่น้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ถ่ายอัปเดตมื้อนี้เนาะว่าไรหน่อยได้ได้ส่ำใดเนาะพี่น้องแล้วก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เนาะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อนกับหนทางคอนกรีตที่ยังได้บ่ทันได้หลายปานใดเด้อพี่น้องบ๊ายบาย